เพื่อลูกชมต้องอัปเกรดเพื่อสิ่งที่ดีสุด ชมเลือก Scott Clean Care Plus อัพความหนาเป็น สี่ ชั้น พร้อมเทคโนโลยี Liquid Lock และลวดลาย Clean Weave แห้งสะอาดเหนือขั้น ใหม่ Scott Clean Care Plus
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซีเช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
Fisherman's Friend กลิ่น citrus สดชื่นเติมเต็ม เข้มไม่เหมือนใคร เติมความ fresh ไปอีกนิด กลิ่น citrus หอมสดชื่นเต็มอารมณ์ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
อันตะวันที่ตามฟ้าไทยเมนูไหนไหนๆก็ไม่เค็มโดดเปิดจานทั้งตัวก็จะถูกใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold